ครับผม มื้อนี้มีภารกิจเนาะครับเนาะ เป็นเรื่องที่บ่อยากจะให้เกิดขึ้นกับผู้ใดครับ สำหรับแรงงานผีน้อยเนาะ มื้อนี้จะพาแฟนของน้องผู้หญิง เอาของไปส่งน้องอยู่ ตม. ครับผม เพราะว่าน้องผู้หญิงโดนจับ โดน ตม. จับ แล้วทีนี้เตรียมตัวจะกลับบ้าน ทีนี้ก็เลยจะเอาของไปส่งน้องเป็นกระเป๋า จะมีทั้งหมดสี่คนครับ ที่ถูกจับ แล้วมีน้องผู้ชายคนหนึ่งที่เก็บของเก็บหยังใส่กระเป๋า เตรียมที่จะเอาไปส่ง แล้วก็เป็นเงินสดเอาไปส่งน้องที่ ตม. มื้อนี้ผมได้รับภารกิจ เพื่อที่จะเอาของไปส่งครับ ก็จะไปกับแฟนของน้องผู้หญิงล่ะครับ ไปเป็นหมู่ แล้วเขาบ่มีวี น้องผู้ชายก็เป็นคนบ่มีวี เป็นผีน้อยคือกัน คือการที่จะเอาของไปให้ ไปฝากไว้กับ ตม. แล้วให้เอากระเป๋าไปส่งยังตัวบุคคลที่ถูกจับอะ ก็จะต้องให้คนที่มีวีซ่าครับ ซึ่งจะต้องเอาใบกามาเฮานี่แลก แล้วก็เข้าไปฝากของฝากเงินได้ครับ เอาครับ มื้อนี้ผมกับน้องสิได้พากันเดินทางเอาของไปส่งให้สำหรับสี่คนที่ถูกจับ หนึ่งในนั้นก็เป็นแฟนของน้องผู้ชายที่จะไปนำ เอามาเบิ่งขั้นตอนว่าจะต้องเฮ็ดหยังแหน่ เพื่อที่จะ ถ้าเกิดว่าแฟนผู้ใดถูกจับถูกหยัง ที่เอาของไปฝากให้แฟนให้หยังก็ เดี๋ยวถ้าเกิดเข้าไปข้างในผมถ่ายได้ ผมก็สิพยายามจะถ่ายมาให้เบิ่ง แล้วก็อยากให้เห็นว่าขั้นตอนมันมีหยังแหน่ ประมาณนี้นะครับ เนาะ ก็บ่อยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดดอก มาหาเงินหาคำเนาะ บ่ได้ว่าผู้ใดล่ะ ถึงคราวซวยมันก็คือว่าล่ะเนาะครับ เอา มื้อนี้เฮาไปเบิ่งกัน ว่าสิมีขั้นตอนจั่งใดแหน่ เดี๋ยวสิออกไปรับน้องเขาครับ ไปเอาของ โอเคครับ เดี๋ยวตามผมไปเบิ่งเลยครับ
전방에 과속 방지턱입니다.
เดี๋ยวเราจะไปรับน้องอยู่โรงงานใกล้ๆ นี่นะครับ บ่ไกลปานใดครับ เพื่อที่จะเอาของไปส่ง ก็บ่อยากให้อยากเกิดกับผู้ใดครับมาหาเงินหาคำเนาะ พี่น้อง หาเงินหาคำ ก็เลยมา ปีนี้เป็นรู้สึกว่า ตม.จะดุมากเลยครับในประเทศเกาหลีใต้นี่ครับ คือเหมือนกับว่าเขาจะกวาดล้าง หลายพื้นที่หลายเขตนะก็ โดนกันหลายคนครับ และนี่อีกเคสหนึ่งครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับผม น้องเขาก็เตรียมของรอแล้วครับ เป็นกระโปรงกระเป๋า ไปก็ไปก็นั่งรถไปก็ได้ นั่งรถไป ได้ได้
ถือไปไว้
มีหยังสำคัญบ่ล่ะอยู่นั่นมีของ นั่นบ่ล่ะ
เขาแยกบ่หรือเอาเขาใส่กระเป๋านี่ไปเลย แยกไปอยู่
ใส่กระเป๋านั่นไปแต่ว่าก็ต้องบอกเขียนบอกว่ามีหยังแน่นะนั่นน่ะ
บ่มันบ่มีหยังสำคัญนะครับมีแต่
บ่มีสำคัญก็บ่เป็นหยัง
ซองน้ำผม ซองนี่เขาเอาไปเป็นตัวได้อยู่นะครับ
ได้กับเงินน่ะเขาเอาไปให้เลย มันจะมีเขียนรายการบอกมีดอกว่าเฮาอิหยัง ฝากไปเนี่ย เอาครับ ตอนนี้เรามาถึง ตม. แล้วนะครับผม เดี๋ยวจะเอากระเป๋าลงไปให้ ครับผม ตอนนี้เราก็มาถึง ตม. นะครับ เดี๋ยวจะเอากระเป๋าเข้าไปให้น้องข้างในนะครับผม อ่ะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันครับผม ถ้าถ่ายได้ผมจะถ่ายมาให้ดูนะครับผม ตอนนี้เข้ามาถึง ตม. แล้วครับ กระเป๋าส่ง
ครับ พอเราเข้ามาถึงเราก็ทำการกรอกรายละเอียดชื่อของผู้ที่เรานำของมาส่งนะครับ ชื่อตามพาสปอร์ตนะครับ นะครับ ก็จะมีทั้งหมด 3 คนนะครับ ที่ผมเอามาส่ง เพราะว่าอีกคนนึงน้องยังไม่ย้ายมาจาก ตม. อีกที่หนึ่งนะครับ นี่ก็จะมี 3 คนนะครับ แล้วส่วนข้างบนก็จะเป็นชื่อของเรานะครับ ชื่อของเราแล้วก็ที่อยู่เบอร์โทรนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มายื่นให้กับเจ้าหน้าที่นะครับ เพื่อที่จะทำการตรวจเช็ค แล้วก็จะเปิดหน้าของน้องที่ติดอยู่ข้างในให้เราดูว่าใช่น้องคนนี้ไหม แล้วเขาก็จะเป็นปริ้นเป็นเหมือนสติกเกอร์ หรือว่าเป็นอะไรที่ไปติดกระเป๋าไว้ให้นะครับ ว่าเป็นของใครของใครนะครับ ตามชื่อนะครับผม
นี่รอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเอกสารนะครับ แล้วเขาก็จะกดรูปหน้าเพื่อนเรานะครับ ที่ถูกจับนะครับ เดี๋ยวเรารอสักพักนะครับ เดี๋ยวเขาจะกดรูปหน้าให้เราดู เดี๋ยวรอเขาเปิดหน้าให้ดูนะครับ ว่าเป็นเพื่อนที่เราเอาของมาส่งหรือเปล่านะครับ 네, 네.
네. 네, 네. 네.
เมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบเสร็จนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดเขียนบอก แล้วก็ให้เราเซ็นรับทราบนะครับผม
เมื่อเราเซ็นรับทราบเสร็จแล้วนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะฉีกอีกส่วนนะครับ เก็บไว้นะครับ อีกส่วนก็คือให้เรานะครับ พอดีผมเอาของมาให้น้องสามคนนะครับ การตรวจสอบเอกสารก็จะตรวจสอบทีละคนนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับ ก็จะตรวจสอบทั้งสามคนนะครับ แล้วก็จะเปิดหน้าดูให้ทั้งสามคนนะครับ ครับ แล้วนี่ก็คือเอกสารที่เจ้าหน้าที่ฉีกให้เรานะครับ ผมถ่ายให้ดูเป็นบางส่วนนะครับ เคสนี้สอง 네. 네, 맞아요.
ตะกี้นะครับ เจ้าหน้าที่ก็เปิดหน้าอีกคนนึงให้เราดูนะครับ ผมถ่ายไม่ทันนะครับ สำหรับน้องคนนี้นะครับ ก็จะฝากทองนะครับ แฟนของน้องเขาฝากทองมา เจ้าหน้าที่ก็เปิดเช็คว่ามีจำนวนกี่เส้นกี่เส้น เขาก็จะเช็คแล้วเสร็จแล้วเขาก็จะนำใส่ซองเหมือนเงินนะครับ เพราะเป็นของมีค่านะครับ ก็จะใส่ในซองนะครับ
เสร็จแล้วนะครับ เขาก็จะให้เราเดินไปตามเส้นสีน้ำเงินนะครับ แล้วเพื่อที่จะเข้าไปเยี่ยมเพื่อนของเรานะครับ ที่เรามาเอาของมาให้นะครับ จุดนี้นี่เขาจะยึดโทรศัพท์ ยึดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ คือผมก็จะไม่สามารถถ่ายได้แล้วนะครับ เพราะว่าเราต้องเก็บโทรศัพท์นะครับ ไว้ในล็อกเกอร์นะครับ เพื่อที่จะเข้าไปคุยกับน้องๆ ที่ผมเอาของมาให้นะครับผม
ก็จะได้พูดคุยเห็นหน้ากันนะครับตอนนี้ ครับผมก็เสร็จสิ้นนะครับ ภารกิจนะครับ วันนี้นะครับที่ผมเอาของนำมาส่งน้องๆ ที่โดน ตม. จับนะครับ อยู่ที่เขต ตม. เขตนะครับ เมื่อกี้ก็ถ่ายไม่ได้นะครับ ผมก็ได้เข้าไปคุยกับน้องเขาแค่คนเดียวนะครับ ส่วนแฟนของน้องเขาเป็นคนไม่มีวีนะครับ ก็ไม่สามารถเข้าไปข้างในได้ เพราะว่าไม่มีวีซ่านะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเผื่อใครที่มีแฟนหรือว่ามีญาติที่โดน ตม. จับแล้วอยากจะเอาของนำไปส่งให้กับน้องก่อนกลับบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือของมีค่า เสื้อผ้า หรือของใช้ส่วนตัวนะครับ ก็ทำตามขั้นตอนนี้เลยครับผม สำหรับคลิปนี้เนาะ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ ถ้าเป็นประโยชน์หรือว่าเป็นแนวทางของหลายๆ คนก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามคลิปผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าถ้ามีอะไรดีๆ ผมก็จะมานำเสนอ และก็จะมาทำคลิป เพื่อที่จะให้น้องๆ ได้ทำตาม หรือว่าเป็นแนวทางต่อๆ ไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับผม